ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะน่าจะทำแบบสรุปไปเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะเพราะว่ามันไม่น่าจะทันนะคะเพราะว่านาคติดงานนะคะก็เพิ่งขายงานเสร็จเมื่อวานแต่เมื่อวันก่อนนี้ก็คือ อ่า คือมันต้องเตรียมของนะคะเนาะเตรียมของแล้วก็จัดเรียงนะคะ คือนาคคนเดียวไม่มีใครช่วยนะคะก็มีแม่มาช่วยแค่ช่วงเช้าขายของ เมื่อคืนก็เก็บดึกนะคะแล้วก็วันนี้ เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่างนะคะอันนี้คือชุด ชุดปักหลักนะคะชุดปักหลักล่างนาคทำไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เหลือบนนะคะก็คือปักหลักสิบปักหลักหน่วยนะคะแล้วก็จับชุดอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เพราะว่าไม่น่าทันแล้วนะคะเนาะ <laughs> เมื่อคืนก็ขนของจนดึกนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ อันนี้หลักสิบ อันนี้หลักสิบนะคะชนสองสี่หกแปดทั้งหมดจะเป็นแปดสูตรนะคะตรงนี้เนาะแปดสูตรนี้นะคะน่าจะใช้ตัวเลขที่มันอยู่ในใจของหน้านะคะก็คือตัวเลขเข้าไปร่วมนะคะเนาะเพราะว่าถ้าเวลาทำออกมาแล้วนะคะเวลาตัวเลขตัวเลขที่ล็อกล็อกพิเศษของหน้านะคะที่มัน คือมันจะมีตัวเลขที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือน่าจะเอามาเทียบดูอีกทีนึงนะคะเนาะอันนี้น่าก็ใช้ตัวเลข อ่าส่วนของหน้านะคะคือมาเข้าร่วมในการทำหลักสิบนะคะเนาะเพื่อที่จะให้มัน มันหนันล้านกันให้มากที่สุดนะคะเนาะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือหลักหน่วยสองสี่หกแปดทั้งหมดก็เป็นแปด แปดเอ่อแปดสูตรนะคะสี่ชุดเนาะแปดสูตรสี่ชุดนะคะเด่นนะคะก็คือสี่เจ็ดเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่กันแป๊บนึง สี่เจ็ดห้าหนึ่งนะคะอันนี้คือจะเป็นรองเด่นนะคะเนาะอันนี้คือจะชนอย่างละสองสองชุดนะคะ อันนี้คือจะชนชนสี่สี่นี้ชนสี่เจ็ดนี้ชนสี่ห้านี้ชนสามนะคะแล้วก็หนึ่งนี้ชนสามนะคะอันนี้หลักหน่วยเนาะ เดี๋ยวเป็นหลักสิบนะคะหลักสิบเนี่ยสี่ อ่าหนึ่งนี้ชนสี่นะคะส่วนสองสองนี่คือชนสามนะคะอันนี้ก็คือ เป็นรองเด่นนะคะด้านหลังน่าจะจับเฉพาะชุดเด่นนะคะแล้วเพื่อนๆพี่ที่จะกันชุด รองเด่นนะคะก็คั่วเอาเองได้เลยนะคะเนาะแต่วันนี้น่าจะคั่วเฉพาะเด่นนะคะ อันนี้นะคะหน้าคั่วออกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะของงวดนี้นะคะก็คือ อ่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งพฤศจิกนะคะ หนึ่งพฤศจิกหกสิบห้านะคะ นี่นะคะ หลักสิบนะคะเด่นหนึ่งกับสองอันนี้คือรองนะคะใครจะจับตัวรองก็คือเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆจับเองได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็อ่า อันนี้ก็คือเด่นนะคะเด่นหน่วยนะคะเอาหน้าเกินเขียนหน่วย อันนี้สิบนะคะอันนี้คือหน่วย อ่าเผื่อเพื่อนๆพี่ไม่เข้าใจ อันนี้คือสิบนะคะอันนี้คือหน่วยนะคะเด่นสิบหนึ่งกับสองเด่นหน่วยสี่เจ็ดห้าหนึ่งนะคะอันนี้คือตัวรองนะคะอันนี้เด่นสิบหนึ่งกับสองนะคะอันนี้คือตัวรองนะคะเพื่อนๆพี่ๆเห็นเนาะ ใครจะจับตัวรองก็คือจับได้เลยนะคะเนาะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วก็คือตรงนี้ก็คือเป็นตัว เดี๋ยวนะคะอ่ารองเด่นนะคะ รองงวดที่แล้วหลักหน่วยไอ้หลักสิบนี้เข้าที่รองเด่นนะคะ งวดที่แล้วอันนี้อันนี้รองเด่นเดี๋ยวนะคะ งวดที่แล้วนี้หลักสิบนะคะหลักสิบนี้เข้าที่รองเด่นนะคะส่วนหลักหน่วยเข้าที่ตัวเด่นนะคะ หลักหน่วยงวดที่แล้วเข้าที่ตัวเด่นนะคะแล้วงวดที่แล้วหลักสิบนะคะหลักสิบนี้ก็คือเข้าที่รองเด่นนะคะเพราะฉะนั้นก็คืองวดนี้นะก็จะจับเฉพาะเด่นนะคะส่วนเพื่อนๆพี่ที่จะจับรองก็คือคั่วกันเองได้เลยนะคะอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสั้นๆนะคะเดี๋ยวนาคล้อมยากเนาะ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะประมาณนี้